พร้อมแล้วนะครับ อยากให้ท่านรัฐมนตรีสรุปนิดนึงครับว่าเรื่องของโรงพยาบาลหาดใหญ่แห่งที่2ณวันนี้ที่เรามาฟังข้อมูลแล้วเนี่ย จะได้ข้อสรุปอย่างไรแล้วกระบวนการหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ
เอาแรกเรื่องความจำเป็นก่อนนะครับ จำเป็นที่ต้องมีหาดใหญ่2เนี่ยมันเป็นความจำเป็นมาก วันนี้เกินศักยภาพที่เรามีแล้วครับ นอกจากเกินศักยภาพแล้วเนี่ยมันมาสร้างปัญหาให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่มาก ไม่ว่าเรื่องการจราจรอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย หรือคนหาดใหญ่แทบจะไม่ได้ใช้โรงพยาบาลแล้วเพราะแย่งกับคนต่างพื้นที่เพราะจำเป็นที่ต้องมีโรงพยาบาลหาดใหญ่2ซึ่งเรามีความเห็นว่าควรจะอยู่นอกเมืองออกไป นะครับก็ได้ดูพื้นที่แล้วโดยสภาพัฒนาเศรษฐกิจหาดใหญ่ร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ ร่วมกันตัดสินใจนะครับ แล้วก็มีที่ให้เลือกก็น่าจะสุดท้ายอาจจะมีตัวเลือกแค่3นะครับเรียงลำดับความสำคัญและความเป็นไปได้1 2 3นะครับ ถ้าคิดว่าอีก2อาทิตย์ นะครับเราตกลงว่า2อาทิตย์เราจะเคาะแล้วว่าเอาตรงไหน ถ้าที่ที่ไม่มีปัญหาที่เคาะแล้วนะครับ วันนี้เรามี กองบริการสาธารณสุขมาด้วยซึ่งมีหน้าที่ในการ ทำงบลงทุนของกระทรวงทั้งหมด นะครับเพื่อมารับรู้ตั้งแต่ต้น ถ้าเสร็จเร็ว เราสามารถทำเฟสแรกหรืองบประมาณก้อนแรก เป็นงบประมาณปี 69 ซึ่งงบประมาณปี 69 ก็คงจะไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะครับเราคง บรรจุเสร็จสิ้น นะครับ ก็อยาก ฝาก ทั้งสองคนสองหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือโรงพยาบาลหาดใหญ่และ สภาพัฒนาเศรษฐกิจหาดใหญ่ให้รีบตัดสินใจเรื่องสถานที่นะครับ
พื้นที่ทั้งหมดณวันนี้เนี่ยมีอยู่3ใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีแล้วเพิ่มมางอกมาอีก1เนี่ยตกลงจะเป็น4แปลงหรือยังไงครับ
จริงๆพื้นที่มากกว่า10ครับ10 17 17นะครับแต่ว่าผมมีความเห็นว่าให้คัดเหลือ3ก็พอนะครับ เพราะเหลือ3ไม่ใช่อะไรเผื่อ พื้นที่ที่1มีปัญหาไปไม่ได้ก็เปลี่ยนไปที่2ถ้าที่2มีปัญหาจริงๆก็ไปที่3แค่นั้นเองแต่คงไม่มีปัญหาทั้ง3ที่อย่างแน่นอนนะครับ
มองกระบวนการตรงนี้อย่างไรครับในเรื่องของการ รื้อฟื้นหรือเดินหน้าจุดเริ่มต้นจากภาคเอกชนภาคประชาชนตรงนี้ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับผมดีใจแทนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา ดีใจแทนพี่น้องทั้งภาคใต้ทั้ง14จังหวัดนะครับ เรามีคู่คิด มีองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการต่างๆมารวมพลังกันนั่งคิด แล้วพวกเราภาครัฐก็ได้แต่ต่อยอดไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ครับก็คิดมาได้ครึ่งเกินครึ่งทางเราต่อยอดได้อีกนิดเดียว แต่ผลสุดท้ายคนที่ได้คือประชาชน นะครับผมดีใจแทนพี่น้องประชาชนจริงๆครับ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้อง
ว่าเรามองสองมุมมุมของพี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วยว่า เราลดภาระให้พี่น้องหาดใหญ่ไม่ให้ความ แออัดการจราจรที่ติดขัดมาอยู่ในหาดใหญ่ เราอยากกระจายให้ไปอยู่นอกเมือง แล้วก็เรามองมุมมองของ ประชาชนที่อยู่นอกเมืองด้วยท่านจะต้องไม่มาเดือดร้อนมาเสียเวลาอยู่ในเมือง ท่านมาดูแลสุขภาพท่านก็อยู่แค่นอกเมืองก็ได้ วินวินทั้งสองฝ่ายครับให้พี่น้องสบายใจได้วันนี้เราเริ่มต้นไปได้ไกลมาก คิดว่าถ้าสถานที่ไม่มีปัญหา ไม่เดือนสองเดือนนี้เราคงได้วางแผนเรื่องงบปี 69 เป็นก้อนแรกก่อนแล้วจะต่อเนื่องทุกปีเป็นเฟสเป็นเฟสไปนะครับ ก็โรงพยาบาลหาดใหญ่2ต้องเกิดอย่างแน่นอนนะครับ
ทีนี้นอกจากโรงพยาบาลหาดใหญ่2แล้วการพัฒนาในพื้นที่หัวเมืองอื่นๆของจังหวัดสงขลาเนี่ยเรามองไว้ยังไงบ้างครับโรงพยาบาลอื่นๆ
คือจริงๆเราต้องยกศักยภาพของโรงพยาบาลต่างอำเภอด้วยครับ เพราะนี่คือส่วนหนึ่งที่ไม่ต้องให้ประชาชนต้องเดินทางต้องมาเสียเวลา กับโรงพยาบาลในเมือง เข้าหัวเมืองไม่ว่าระโนดไม่ว่ารัตภูมิไม่ว่าสะเดา ก็ได้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขแล้วว่าเรารวมพลังกันยกศักยภาพทั้งความพร้อมทั้งบุคลากร ให้มีมาตรฐานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับท่านรัฐมนตรีขอบคุณมาก
ครับผมโอเคครับ ได้นะ